สวัสดีครับ ผมสุขสันต์จรัสวัฒนาวันนะครับ มาจากบริษัท Riverwood Riverwood เป็นบริษัทที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ประเภทน็อกดาวน์นะครับ ใช้แบรนด์ล็อกนะครับในชุดห้องนอน ส่วน ชุดออฟฟิศเราจะใช้แบรนด์ เอส ที บี ซึ่งมีจำหน่ายอยู่ใน Office Mate นะครับ เฟอร์นิเจอร์ที่เราผลิตเนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีคุณภาพดีใช้วัสดุที่มีคุณภาพ นะครับ สินค้า ทุก คนคนทุกชนชั้น สามารถจับต้องได้ นะครับ ปัจจุบันเรา เป็นผู้ผลิตส่งทั่วประเทศ นะครับและมีส่งออกบ้าง นะครับใน เอ อี ซี นะครับ ก็ สโลแกนของเรานะครับก็คือว่า Lock in your mind Lock in your home นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด แปด เจ็ด นะครับหรือเข้าไปชมสินค้าได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ริเวอร์วูด แดชล็อก ดอท คอม ครับผมสวัสดีครับ